รสชาติเป็นไงบ้าง
อ่ะไปเหี้ยต้องหนึ่งสองสามเลย สาม สามเออ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิทุกคนเมื่อกี้นี้เลยนะคะตัวฟ้าเองอะได้เล่น Facebook นะคะแล้วไปเจอโพสต์อยู่โพสต์นึงเอาล่ะคือฟ้าไปเจอเครื่องดื่มแบรนด์หนึ่งซึ่งน่ารับทานมากเอามือทาบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีขายในเซเว่นแล้วคือแบบ packaging น่ารักมากเพราะฉะนั้นแล้วเห็นแล้วก็อยากรับทานนะคะก็เลยบึ่งมาเซเว่นเลยค่ะตอนนี้นะคะทุกคนฟ้าก็อยู่หน้าเซเว่นแล้วนะคะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเครื่องดื่มแบรนด์เนี่ยแบรนด์อะไรที่ฟ้าอยากกินมากๆเลยนะคะก็คือแบรนด์ของโฮชิ ซูไฮนั่นเองค่ะ นี่เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อในเซเว่นกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูสิแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะเห็นปะซื้อมาหมดทุกรสชาติที่เขามีเลยนะคะบอกได้เลยตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะแล้วเราก็อยากดื่มแล้วด้วยเอาล่ะทุกคนเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ถึงบ้านเรียบร้อยเลยนะคะและนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่ฟ้าแบบโอ้โหอยากจะลองดื่มมากๆเลยนะคะมีทั้งหมด3รสชาติเลยทีเดียวมีทั้งรสสตรอเบอรี่รสเกรปฟรุตนะคะแล้วก็รสพีชนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่า เห็นแล้วเปรี้ยวปากบอกได้เลยว่าเครื่องดื่มแบบนี้ทานคนเดียวไม่อร่อยต้องมีเพื่อนมาทานด้วยนะคะนั่นก็คือ พี่ปอนค่ะ
สวัสดีครับ
เอาพี่ปอรู้ไหมว่านี่คืออะไร
อันนี้คือเครื่องดื่มที่กำลังมาแรง
บอกเลยว่าไม่หมด3รสชาติน่าทานทุกรสชาติเลยเอาล่ะอยากลองชิมไหม
อยาก
มาเรามาเริ่มชิมกันดีกว่าคือรส
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่พี่ปอรู้ไหมว่าทั้งหมด3รสเนี่ยรสไหนหายากที่สุด พอไม่ต้อง
<laughs> สตรอเบอรี่หายากสุด
หมด ถูกต้องเพราะว่าสองรสเนี่ยหาง่ายมากแต่ทำไมสตรอเบอรี่หายากมาก
เออ ก็เพราะว่ามันขายดีไงครับ
อะทุย
ฮะ
เอาแกะก่อน
เฮ้ย
นี่ฟังเสียงฟ้าชอบเสียงตอนเปิดมาก
เป็นแก๊ก
เต็มแก๊กคืออะไร
ไม่รู้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะลิ้นให้ดู ว้าว
อ้าวมันเป็นน้ำสีขาวเหรอ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นสีเหมือนกัน
เออนึกว่าแบบว่ารสสตรอเบอรี่ก็จะเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย
เออใช่อ่ะชิมเปิดเลย
อันนี้ของฟ้า
นี่ของฟ้า มาพี่ปอลองเปิดดูก่อนเป็นไงเสียงตอนเปิดชอบไหมชอบเหมือนฟ้าว่าฟ้าโคตรชอบเลยอะ
ลั่นเลยอะ
ทุกคนดูดิเดี๋ยวดมกลิ่นก่อนเป็นไงบ้าง มันกลิ่นหอมมากอะ
แต่เออหอมไหม กลิ่นหอมมากครับอันเนี้ยรสเนี้ยเอาจริงป่ะผมอ่ะไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่เคยกินเหมือนกันแต่เห็นเขาแบบว่า
กินกันเยอะเอาจริงๆอ่ะเพื่อนฟ้าก็แนะนำมาว่าอันเนี้ยอร่อยส่วนตัวก็แบบเฮ้ยอยากจะลองกินเหมือนกันเพราะว่าแบบเฮ้ยมันต้องลองจริงมันต้องตำเพราะฉะนั้น
เออกินกันเยอะไง อืม เออ เออ
เอามามองไม่เห็นอ่ะ
อ่า
ไป
ไป เฮ้ยอร่อย
โห ทุกคน มันสดชื่นมาก
อารมณ์เหมือนแบบ วันหยุดพักผ่อนแล้วเราไปเที่ยวตามแบบ ทะเลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยอันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลย
จะบอกว่ารสชาติเขาอ่ะคือมันมีความหอมของสตรอเบอรี่
อืม
คืออะไรที่มันซ่าๆบอกเลยว่ามันสดชื่นจริงคือตอนแรกอ่ะมันกระหายน้ำเพราะว่ามันร้อนแล้วมากินอันเนี้ยคือแบบมันสดชื่นไหม
อืม อืม สดชื่นครับ
สดชื่นมากแล้วกลิ่นคือหอมมากกลิ่นคือดีมากตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นแบบไม่ได้เลยมันได้อะทุกคน
อันนี้มันผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นป่ะ
ใช่รู้ได้ไงอะ
มันมีความกลิ่นอายของญี่ปุ่นอยู่
อะโถ นั่งรถชินคันเซ็นนี้อะ
ไม่ใช่ <laughs>
<laughs> เอาล่ะทุกคนมารสต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะนั่นก็คือรส
เดี๋ยว
ฮะ
มันรถต่อไปเลยเหรออ่ะไปรถต่อไป
เอาอะไรของเขาเนี่ยต่อไปภูมิใจนำเสนอรสแกร็บฟรุตซาวหน่อยซาวหน่อยซาวหน่อยตบมือตบมือ
โอเค นี่
ซาวหน่อยซาวหน่อยซาวหน่อยตบมือตบมือ
นี่ เฮ้ยอะไร
<laughs> ตบมือ
โอเค
เอาใหม่3 2 1รสแกร็บฟรุตค่ะเฮ้อทำงานหน่อยเถอะ
เออ
มารสนี้นะคะเป็นรสส้มซึ่ง
อ่ะ
แน่นอนเราต้องฟังเสียงเปิด เฮ้ย
อืม
เบาได้เบา
สีเหมือนเดิมสีเหมือนเดิม
สีเหมือนเดิมเหรอไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ลองดูลองดู เห็นปะ
ตอนแรกเราก็นึกว่าจะเป็นสีสีหน่อยเนาะ
เออ
มา
แต่กลิ่นอันนี้แป๊บนึงนะ
อุ้ย หอมกลิ่นส้มมากปิ้ง
ชน
โอ้ย รสนี้อร่อยวะมันสดชื่นมากมันมีความเปรี้ยวของส้มมันหอมส้มแบบจะบอกว่ากินทั้งหมด2รสชาติเนี่ยทั้งส้มและสตรอเบอรี่อ่ะได้กลิ่นแอลกอฮอล์ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไม่
มันบางมากนะคือ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นพวกของผลไม้อะไรอย่างนี้
ผลไม้ มันสดชื่น
นะ
เอา
ไปรถต่อไป
รสต่อไปรสต่อไปนะคะก็คือรสพีชนั่นเองน่าทานมากเลยนะเอาล่ะทำวิธีการเปิด
เออ
ไม่ออก
รสพีชนะเขาว่าน่าจะกลิ่นหอม
ก็แกะไปแล้วอะ
อุ้ยฟ้า อุ้ยฟ้า เฮ้ย หอม
ก่อนเธออะ
อะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ของเขาดี
น่า ของเขาดีจริงอ่ะไม่เป็นไรให้อภัยนะคะแต่ที่รู้อ่ะขอชิมหน่อย โห
เหมือนแบบกำลังไอเนี่ยแช่บ่อไอแช่น้ำร้อนอ่ะเออเหมือนเราแช่น้ำร้อนแล้วก็แบบ
ร้อน เคยแช่เหรอ
จิบเนี่ยไม่เคย <laughs> เฉียบ
รสพีชอ่ะมันจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้เปรี้ยวเท่ารสส้ม
ใช่
แต่ว่ามันมีความหอมแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยเป็นแบบสไตล์ของพีชเลยอ่ะเป็นกลิ่นพีชลอยมาเลยเนาะสดชื่นโดยที่เราไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปไม่หวานจนเกินไปดับกระหายความร้อนคือแอลกอฮอล์ก็คือแบบกลิ่นจางมากคือไม่ได้กลิ่นเลยเอาล่ะทุกคนมันใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วใช่ไหมคะ
ถูก อื ม วันนี้นี่
อ่ะเหรออ่ะวันนี้วันฮาโลวีนเรามาแต่งหน้าผีกันดีกว่าเล่นเกมแต่งหน้าผีกันไหม
จับฉลากไหมล่ะ
ท้า
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปทำฉลากแป๊บหนึ่งครับ
มา โอเคค่ะทุกคน
เจอกันทุกคน
ใหญ่ไป
สวัสดีสวัสดี
ใหญ่ไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็เตรียมฉลากเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าในมือฟ้ารวมผีญี่ปุ่น
อ่ะ
จับอันไหน
ต้อนรับต้อนรับอะไรต้อนรับอะไร
วันฮาโลวีนบอกได้เลยว่าจับอันไหนผีไหนแต่งอันนั้น
อืม ได้
เรียบร้อยอ่ะ
เขย่าด้วยเหรอ
เขย่าสิ
ใครก่อน Lady First
อ่ะจ้ะ
งานเข้าแล้วอ่ะ
เขย่าก่อน
เขย่าเลย ปึ๊บ ฟังได้อะไรอ่ะ
ของปอนได้อะไร
ผีไร้หน้า
ของปอนผีปากฉีก
โอ้แล้วผีไร้หน้าเป็นไงเนี่ย
เอ้า ก็จะหน้าขาวๆไง
ที่ดาวขาวและวีตรงเนี้ยนะ
เออ
โอ้โห
เคยเห็นปะ
เคยดูการ์ตูน
อ่ะจริงปะ
แต่มันเรียกว่าผีไร้หน้าจริงเหรอ
ฉีกเลยนะจริงของฟ้าเป็นผีปากฉีกอ่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปเตรียมเครื่องสำอางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะน่าจะพึมพำมาเลย
ไร้หน้า ผีไร้หน้ากำลังคิดอยู่ผีไร้หน้าแต่งยังไง
โอเคค่ะทาดา บอกได้เลยว่าเตรียมเครื่องสำอางมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มาเริ่มแต่งหน้าดีกว่าผีไรหน้าแต่งไงอะแต่งเป็นไหมถามก่อน
เดี๋ยวต้องลองเพราะว่า
ว่าแต่งหน้าเป็นไหม
<coughs> ก็เคยแต่งอยู่ตอนเด็กๆอะค่ะ
พี่ปอนก่อนที่ฟ้าจะแต่งหน้าฟ้าจะต้องทำการ
เชิญ
ดื่มก่อนค่ะ
อืม อร่อย
อารมณ์เหมือนหิวอะบอกเลย
อร่อยอร่อยอร่อยขอดูไอ้นี่ดิตัวอย่างหน่อย
อ่ะเอาไป
ขอดูตัวอย่างหน่อย
เดี๋ยวฟ้าจะมาเริ่มแต่งของพี่ปอนนะคะเพราะว่าของฟ้าแต่งยากกว่า
ผีอะไรนะแต่งออกมาเป็นหมาสงสัยเลยนะ
เอาจริงพี่ปอนก่อนที่พี่ปอนจะแต่งหน้าพี่ปอนกินเนี่ยพี่ปอนรู้สึกสดชื่นไหม
สดชื่นสดชื่น
รู้สึกแบบ
กินได้เรื่อยๆอ่ะจริง
กระปี้กระเป๋าเลยแบบฟ้าจะทำการ เอาเนื้อปลอม ติดที่หน้า
ฟ้ามันไม่ติดอะ
<laughs> วิถีลูกผู้ชายแต่งหน้าก็เป็นอย่างนี้แหละ
ปากกาเมจิกมีไหม อะไรอะ
<laughs> ดินสอเขียนคิ้วเอามาไว้วาด
มันไม่วาดไม่ได้
เอาจริงว่าตั้งใจแต่งหน้ามากเลยเนี่ยพี่ปอนแบบไม่เคยแต่งหน้าเองเลยอะใช่ไหม
ใช่
จริงๆตัวของพี่ปอนแต่งไม่ยากนะ
แต่งได้นะแต่ว่าเราต้องกินนี่ไปด้วย
อ๋อ พูดถึงก็ซอยซะหน่อย เอาจริงสดชื่นมากเลยรู้สึกตื่นเลยอะ ทำอะไร
อุ้ย มันพุ่ง
<laughs> ดูหน้าดิ ดูหน้าปอนดิ ทำอะไรอะ <laughs> เฮ้ยจะเสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่เสร็จเลยอะยังไม่ได้แบบ ลงสีอะไรเลยอะ
ก็เดี๋ยวจะ กินรอไง
อ๋อเพราะว่าอะไรไม่กินเพลินใช่ไหม
ใช่เพราะมาอร่อย
จริงๆรสชาติเขาดีมากอะนะ
อารมณ์เหมือนหนีออกจากโรงพยาบาลตอนนี้
ทำไมอะ <laughs> จริงๆอะแต่งฮาโลวีนอะมันไม่ได้แบบจะผีเสมอไปนะเราสามารถแต่งเรียนแบบใครก็ได้ที่เราชอบอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วครับผมบอกเลย ผมจับได้ผีอย่างเงี้ย สบาย
ฟ้ายังแต่งไม่เสร็จเลยอะ
ฟ้ารูปมา เหมือนไหม
ไม่แต่งไม่เสร็จเลยอะ
เรื่องของฟ้าตอนนี้เราก็อยู่กันในธีมของ ฮาโลวีนนะ เพราะผมได้แต่งเป็นผีไร้ญาติไอ้ไม่ <laughs> คือไม่มีญาติเยี่ยมไม่ใช่ ผีไร้หน้า ไปผีไร้ญาติแล้วตอนผมเด็กๆ <laughs> ถือว่าผ่านอยู่
ผ่าน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็แต่งเสร็จแล้วก็แต่งแค่ข้างเดียวเพราะอีกข้างหนึ่งก็มันหมดอ่ะ ก็เลยได้แค่ข้างเดียวนะคะ
อ๋อผีปากฉีกข้างเดียว
ข้างเดียวก็พอแล้วพี่ปอนอะ
ผีไร้หน้า
แต่งหน้าสนุกไหมชอบไหม
ชอบแต่งหน้าสนุกนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันฮาโลวีนด้วยไงมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแต่งธีมผีดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมมติอยากให้สนุกเต็มที่ต้องมีอะไร
สนุกเต็มที่ต้องมี อะไรอ่ะต้องมีเครื่องดื่ม
Hoshi ซูไฮค่ะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นมาก
ใช่แล้วก็ดื่มแล้วก็เพลินหอม กลิ่นพีชกลิ่นสตรอเบอรี่และกลิ่นส้มนะครับ หาซื้อได้ง่ายมากนะที่
เซเว่นจะบอกว่ากระป๋องหนึ่งนะคะแค่33 บาทเท่านั้น
ใช่33 บาทฟังไม่ผิด
บอกเลยว่า
ถูกและอร่อย
เครื่องดื่มอันนี้มีแอลกอฮอล์อ่อนๆเนาะก็ไม่ได้แบบกินแล้วมึนเมามากขนาดนั้นคือกินแล้วแบบเพลิดเพลินสดชื่นชื่นใจเท่านั้นเองนะคะก็ถ้าใครอยากลองทานทั้ง3รสชาติก็ไปหาซื้อทานกันได้นะคะหาง่ายมากจริงบอกเลยว่าต้องโดนต้องลอง
ใช่ ขอย้ำอีกทีที่
เซเว่น
และก็ช็อปซูเปอร์ทุกสาขา หรือเปล่าวะ
<laughs> เอาล่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ
ยู